ลองให้บอกข้างล้างนี่สมัยก่อนเป็นสน,นามรบของอังกฤษกับสกอตแลนด์พี่น้องมันเด็กกันไม่ไปบอกเนาะนี่มองนี้เป็นสน,นามรบเขาก็เป็นตัดเด็ยิ่งรัฐคันแทกแ้กันเนาะพี่นอ้องภาษาสมัยเก่าเนาะสู้เพื่ออันอำนาจของเพคน,นเนาะคือสมัยเสมอกับ่บเมนนี่นเนี่ยเปนเอ,องกกันบ้างอย่างกจะเบิ่งมุอนี้เนาะว่าต้องซื้อประวัติศาสตร์ทุกคนนี่ สมัยก่อนเนี่ยก็สูกัน,นโอ้หน,นึ่งพด้ี่สิ้าก็สูกันตรงนี้เนาะน,นี่กัอังกฤษนีก็สกอตแลนด์ให้เบิง้งให้ไ่นองได้บเบิ้งซื้อ Pre สตั n แผ อ๋อสนามรบเพรสตันแพ่นอ่าเพรสตันแพนก็เป็นประวัติอันน้องเขาไปนอนเนาะอันนี้ตอนนี้ก็เป็นสนามหญ้ามาแล้วเป็นหญ้านาะพี่นอ้องแต่เขาก็เขียนใบแหบิึงอดีตเนี่ยเป็นอดีตตะกอนเป็นยังสี่เนาะอันนี้ก็เสียามไปลงทะเลน้ำเขาเสียลงไปทะเลน้ำมูไปเบิงทะเลเนี่ยพี่นอ้องบริเวณเนี่ยนะกาจิปานเ้าก็จะเป็นอาสมัยอยุธยาเลยพี่น้องเนาะเ้าสู่ก็พายเ้าอันลบกับผู้ใดเนาะ ไป, uh. ไปทะเลด้วกันดีกว่าให้เบิ่งซื้อ,อไปพี่นอ้องยามมาหอดน,นี่จะไก่จะหอดทะเลเลยพี่น้องกับผามาเบิ่งบานพ่นบานมูบานเนพิ่นไก่ทะเลพี่น้องบ่า้านพันงามๆเลยพดคอยก็มักมักบานส,สไตล์แบบนี้เนาะสไตล์ของสกอตแลนด์จะเป็นสไตล์แบบนี้ของอังกฤษกับสกอตแลนด์กัสิสไตล์แตกต่างกันในพี่น้องนี่ของสกอตแลนด์กัสิสไตล์แบบนี้แหละสไตล์แบบหนา้าหนานะ่น้องสไตล์แบบหน้าหนาเพราะว่าถ้าพี่มันหนาวแห้งเนาะ มันหนาวแห้งนี่สไตล์แบบนี้ให้พี่น้องเดี๋เบ่งอันนี้ก็ชุดนบดพี่น้องหมู่บ้านชายทะเลเนาะไปเจอเอากับหมอดทะเลหมู่บ้านชายทะเล,ละเพฮ่ยเป็นประดับตนคิดสมัติในบ้านเพิ่นโอ้แต้วินงามไก่ตกบินยากจีได้เห็นหนังสี่เนาะ ในพึ่งจะบายสองโมงว้าพี่น้องใบสองโมงเพิ่มจะเป็นที่ตกดินเลว้วบสองโมงเพิ่มก็ได้หนานี่มันมือนลลวถ้าพี่น้องมาบึงอันนี้คือเซ็นูนย์กลางศูนย์กลางของหมู่บ้านเพิ่แนแหละเนาะนี่เป็นสนามกีฬาสนามค้นมานั่งเล่นแต่สวนมากพี่น้องว่าทางเมืองนอกนะเขาเสนีอันพาก่คขนสวนนะะให้คนมานาั่งเล่นออกกําลัางกายกันสี่ไปนั่งเล่น ซุ้มซุ้มมันนะเป็นนางหากันนะเอาก็ไปคุยกันน่ะนะแต่ก็ส่วนมากพลังเขาิบไปบานกันน่ะนะเขาเคยิดเป็นนางน้ำพาคสินี่เขาเคสิมเป็นนางน้ำพาคจังได้คุยกันเกิด่ายุเฮียนกับเฮี้ยนไทยเฮี้ยนมั่นสิพี่น้องถึงเฮียนจะติดกันกระซ่างแต่เขาก็ติบไปบานกันโดยง่ายๆนะก็สจะไปก็ต้องโทษหนักกันก่อนว่ะเหมือนนัเหมือนนี่เด้อจะไปหาเธอจักโม่งจักงามสินะ ไปกับแค่ไปกินกาแฟแก้วหนึ่งชาถ้วยแก้วหนึ่งปรกาับานแล้วเกิดว่ามานั่งน้าสวนสิเกิดว่ามานั่งสวนได้นั่งโดนได้คุยโดนคุยกันโดนเนี่ยเขาจะมาคุยกันยังไปเรื่อยๆบังคุณนายหน่อยยังเก่งกมูฝรั่งสองคนยังเศราสับสับอยู่งต้นคริสต์มาสเป็นนาบานเพิ่น บ้านชายทะเลพี่น้องงามเด็ดเผยมักมบ้านชายทะเลไก่หอดทะเลเลยพี่น้องบอกนองเนไปเห็นทะเลบอทั้งุ่นคีอจัง่กยไก่ได้กับไก่เด้กับไก่ไก่เยโอเ็ดีคกูบเพอ มันเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงคุณจะเห็นลานเปิดลานเดียวลานชอปเปิดลานเดียวเพระาะว่ามันในมือมันคือสมาดเขาปิดพีน่น้องเขาปิดเพราะว่าพี่เดีจะสองยโอ้พี่น้องสวยงามสวยมากสวยมากพี่น้องเบ้างนี่ปั่นบ้านสกอตแลนด์จะเป็นอนนนย,นย่งสีสไตล์นี่แตกต่างจากบ้านอังกฤษสวยมากพีนน่น้นองเบ้างพี่น้องยางมากับมาได้ของ ม่พอร้านหนึ่งเปิดอย่างมาสองชั่วโมองเลยม่พอร้านก็เปิดร้านเดียวนัน่นแหละพอร้านคนเอเชียนะร้านแขกเปิดบิมาโชว์สิเราซื้ออะไรมาดื่มกันนี่เครื่องดื่มชูกําลังลูกคาเซ่บนออนันท้าก็เอิรกระทิงแดงเนาะเดินหน้าบ้านนี่ค่ะหนูว่าบ้านนั้นสวยน่ะไปตรงนี้เนาะเลาก็เดินกลับนี้วีตอยควีตกายแล้เป็นข่อยได้ช็อกโกแลตอันหนึ่งได้อัน นำลูกกระสีอันนึงเนี่ยช็อกโกแลตพี่น้องสเนกเก็ตพี่น้องบังทะเลทังปุ๋ยเหรอแล้วก็พาไปเดินพาไปนวลเดินอ่ะนะตาใคุณนะคุณนายนวลเดินเก่งนัทพี่น้องทะเลทังปุ๋ยขึ้นรถเมย์ไปลงนู่นไงเออเย็นๆอ่ะอืมมันสวยกันสวยตอนนี้กระรังสวยเลยนะเนาะเนี่ยกระรังสวยเลยนะ พี่น้องผู้ชายผู้ชายบายางจมนะผู้ชายทั้งหลายแหละผู้ชายยางจมลหะจมมาเมื่อยย่างซานท่านที่เมีสิจมเนี่ยผู้ชายจมมันมันแมนบล่ล่สุภาพรุษทั้งหลายชันกล้าบนอ่นโอ้ เ oh no, จอแล้วเ <'m> จอแล้วเ <'re> จอแล้ว <to decide S 2> พี่น้องโอ้สวยสวยสวยนับเวตัวฟูจอนอ๋ i หน่อไทเอ็ดน้าไปน้ำซีแด้โอ้นามลงพี่น้องนามลงเดีให้พี่น้องดเบิงนี่น้องทะเลจะ้ะเราจะเห็นปลาตัวใหญ่ไหมพี่มันไม่มาฝั่งนี้เนาะ ý tưởng bằng lưng gây thương mà gây thương John đếm, tất that, that that scooter? still work work oh. uh -huh. that. That still work, or that still work? Yeah, still no <laughs> อิแรกมา่ะพี่น้องน่งดูกระเซพี่น้องดูอากาศดีมากโอ้ก็สอบเลือนี่ก็สอบเนาะเอามาส้มนะวีน้อเดูรีบไปด a อ๋อนวลอ ว่าซะจอ์นบอดเรนชันเอมีดแต่รำไพวิชว h one ้เจ้าวนะ Miss Grumpy Mr g มิสเตอร์นาบูด Mr ์นาบูด Mr Grumpy no, Mr หน้าบูด Mr Grumpy Mr หน้าบูด ทะเลบ่มีฟังเห็นทะเลหลายๆคิดต่างๆหน้านาะที่นหอดบ้านใน่ทีหอยย่างแน่นคนเท่าเนาะความคิดพ่อคือกันโค้โินน้องเบิ้งโคดหินน้ำมันลุกลุ่มกำลังจะขึ้นพวีน้ำกำลังจะขึ้นเนาะจะบอกเธอคำอ้ามหนาวตรงไหนมีหอยด้วยเหรอหอยพวกที่ว่าตอนนั้นที่ว่าใครมันเข้ามาอ๋อ bây giờ hỏi tôi lấy hoi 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 clam, hoi clam, hoi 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 scallop, uh. scallop. Hồi, scallop. Uh. Hồi, scallop. Keep จะมาหอดทะเลไปหนองยางสองชั่วโมง้วบีเนาะถึงไหมเหรออันนี้บันไดเดินขึ้นได้ไหมเนี่ยขึ้นได้เอออันจะายไหมเนี่ยขึ้นบัองไานนลเข้ได้นงานลมไปหนองบัทะเล ทะเลบอยอยู่ทุกุลาอยู่บ้านอยู่ทุกุลาเป็มีทะเลเลยอยากให้ดูเป็นเนาะงามบก่กงามเป็นเนาะยางออกกําลังกายเพราะว่าบ่มีมรถเมล์มาหนีประยางเหรียออกกําลังกายยางน้ปาปลาพานอย่างนั่นเนี่ยพนหม่องสนามรบเนาะหม่องสนามรบบ้าโทษเขานะสนามรบของสมัยเก่าเป็นสนามสมัยอังกฤษกับสมัยสกอตแลนด์เป็นนันเป็นสู่กันนะเนาะ บอสต์ซื้อนาเป็นเป็นอดีตเนาะแต่สมม Bref, automate, ああุติจเป็นเป็นเมืองคืนของกันแล้วก็เป็นเมืองเป็นพี่เป็นน้องกันแล้วล่ะแต่เ้าก็บบอสต์ซื้อบอสหายนี้รามาเนาะเป็นไงกะเปอนพี่น้องไป็นเพื่อจังน่อยนึงกะเมื่อบ้านจะเป็นเพียอสิตกดินโอ้ยลดลงกว่าสิจะหอยกับเมืองเขาก็อยู่เมืองอังกฤษเนาะเมืองอังกฤษ กินบ้มพี่แบบนี้ประกอบกับบรรยูกาศน้ำแข็งแถวทะเลยืนตรงเมืองกลางเมือบอบิงค์ให้คนเน่ะมีแต่เมืองมีแต่บ้านมีแต่ตึกร้านบ้านซองบไม่ส่อ๋อไม่มีทางไปใช่ไหมอ๋อทางนี้สุดใช่ไหมอันนี้มันเป็นอันนี้เป็นเป็นอ่าวเนาะเขาเอาเรือข้าเรือเขามาจอดอ๋อใช่ไหมอ๋ออ๋ออันนี้จะเหลือไอ้นี่ตรงนี้ตรงนี้พี่น้องก็บอกว่ามันหม่องติดกันนี่ มองก็เอาเรือข้ามันเรืองนี่มันจอดนี่มันจะปุ่นแล้วก็นี่มองคำว่ามันติดกันยางได้ประมาณนี่ยังเขาเอาเรือเหมือนสกูตเตอร์เนี่ก็ไม่จอดอันนี้ว่าจะคอเดวันเดคันไปกันคอเบเออเนาะเบ้ดิคอนแคบเบอ่ะเนาะเบออะเนาะใช่แย่เบ้คันคอเบอ่ะเนาะจอดเนาะห้าบาทห้าบาทอีนอเบ้แย่เบ้ชุดบีสติ้งอ๋อ

เออตอนนั้นตรงที่เอาเรือลงนะพี่น้องมาเบิ้งเบิ้งรถพี่น้องเลยเบิ้งคอยเป็นทางรถไฟนั่นนะพี่น้องหม่องสามมันสามทางนั่นนะเป็นหม่องเอาเรือลงสกูตเตอร์ลงเรือหน่อยเรือยอย่างเอาลงมันเนาะอก็ไป่รู้เนาะพี่น้องนี่เอาเรือมาจอดสกูตเตอร์ยังมาจอดตองนี้เรือยอดเรือเยอะน่นะก็ทำมาจอดตองนี้ทาเรือเบนในหมู่บ้านหมู่บ้านชายทะเลหมู่บ้านชายทะเล จึงงาแบบแบบอย่างหนึงน่งเนาะกันค้นมักธรรมชาติกะมักเนาะขันคนบ่มักธรรมชาิกับบ่า่ากันเนาะคนท้ามักบ่คือกันเนาะคนคนมักธรรมชาติกะ,กะคือจังสี่กับไปปลาไปเขาขันคนบ่มักธรรมชาติก,กับไปไปไปมักเอนเตอร์เทนกะ,กนะไปในเมืองหม่องความสวยงามแต่แตกต่างกันนะไปไปตตหล่อนบังไดนะพี่น้องปะพาไปเบึ้งใกล้สิย่างกับบ้านแหบอะปะนีย่างกับบ้านก่อน ทางกับบานก็สิไปอีกทางนึงของของที่เฮาย่างมาเมื่อกี้เนาะพรเฮาบ่ได้ยางหม่องเก่าคาเพี่น้องเบิ่ง3:00นนี่3:00แงพี่น้องมืดแล้วตะเบินกเริ่มทีฟ้าเริ่มแดงๆพี่น้องบ่ที่ฟ้าเริ่มแดงๆนะีฟ้าเริ่มแดงๆพี่น้อง3 kịp đoàn từ đây bị nhàng Mr. Grumpy <laughs> See? You see? Over oh, there? Hey, you're looking at me though <laughs> <laughs> No, I see over there They say Mr. Grumpy That's why I it's that. there hmm. So you're not grumpy You're happy พี่น้องนี่รักฐานนะมิสเตอร์กรมปี้นะเออมิสเตอร์หน้าบูดจนพี่จำไม่นะพี่มิสเตอร์กรมปี้ครับพี่น้องยางตึดนะครับเพิ่งชุบผิวหนอามาพี่อันนี้คือว่าโรงแรมไปได้พี่น้องนี่มากิดว่าโรงแรมขางทะเลจะมันโรงแรมงหน่นี่

ไปถนนวิไปถนนโน้นใช่ไหมเดินอ้อมไปโน้นใช่ไหมโอเคไปพี่น้องอันนี้ this I think oh how o l hotel house house บ้านคืองามที่ไปน้องอู้บ้านสวยจัง่ะยังไปต่อพี่น้องสวยงามพี่น้องขย่างมาหันมองนี่เนาะมองเขาเห็นสัญลักษณ์อีกอย่างใบมรกตหนกกอนลูกเหล็กก้อนหินเหล็ก แต่ก็คง้คงเขาก็บรยจักสัญลักษณ์อีกย่งหพ,นะพิ่นของ,องออทะเลเป็นปน,น,น้องเากะตงอ้อมทะเลเป็นสิ่ย่างอ้มอมไปสิมูฟันสิวาย่างอ้อมกะงอ้อมน้ำพ่น้วสามูันจิเป็นินตกตินไกอนเปิดเล้วขันว่าหนาหอนแนละพี่น้องสีถุมก็ยังงตะเวนตรงอยู่เลยสีถุม สามโมงแรกกะจิดจเว้กะจีโตกติดน่องยางมหดไก่ไก่แต่กะยางกลับบ้านแล้วคุณละทางมองเนื้อนี่พี่น้องปองเนั้อเขียวๆงามๆยงางผ่านมากยางเมื่อยเลยฝรั่งสองคนจมแล้วบะเมื่อยยางว่าะธานอันผู้เมียนผู้หน่อยๆคว้าบะเมือออมมออ่อยยางอันผู้ผัวโตจำจางยางเมื่อยยางว่าะธานโอ้ยนายหลาย ทางต่อให้ออกกำลังกายในตัวใหญ่อ้วนลงพุงยังไงคะยางไปนน้ำกันเลยจังหนอยนเงพี่น้องจังสีเส้นใบใบเนาะจังสีบอกใบใบกันทุกคนเป็นหนองยางหนอยหนึ่ง ก็ขอบคุณหลายแต่หลังก็กดระเบิงก็มากดไลค์กดแชร์ก็มากด subscribe ให้กับช่องแตนทราเวลร์คนเดินทางขอให้พี่น้องทุกคนโชคดีกับปีใหม่กับคริสต์มาสสิมาหอดในเด้อพี่น้องเด้อขอพี่น้องทุกคนถูกหวยลวยเบอร์นำกันเนาะอย่าเจ็บอย่าจนมีแต่คนรวยๆนะคะสวัสดีค่ะ